สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเชลซีครับ แข่งในเวลา 01:45 นาทีไปพูดถึงทั้ง 2 ทีมกันครับ ฟอร์มช่วงหลังแมนยูไม่ค่อยดีนะ แพ้กับอาร์เซนอลในเกมล่าสุดก่อนหน้านี้ก็แพ้กับลิเวอร์พูลขาดเลย สภาพทีมเกมนี้ครับก็ต้องรอดูว่าเฟร็ดจะพร้อมลงสนามหรือเปล่า แต่โอกาสลงไม่ได้ก็ค่อนข้างสูงนะ พวกที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วอย่างป็อกบา ลุคชอ คาวานี่เนี่ยลงไม่ได้เหมือนเดิม แม็กไวร์ก็มีปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อยครับ ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่า เจดอนซันโชก็ป่วยอีก ดูแล้วปัญหาถาโถมเหลือเกินครับแมนยูพวกที่ลงได้อย่างลินการ์ดมาต้าพวกนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดี พวกเล่นที่พร้อมเนี่ยแนวรุกเนี่ยจับได้เลยครับโรนัลโดแรดฟอร์ดบูโน่เอเลนกาพวกนี้ก็เหลือแค่นี้แหละที่จะลงได้ครับ คู่เซนเตอร์ก็อาจจะเป็นราฟาเอลวารานกับวิกตอร์ลินเดเลฟนะเพราะแม็กไวร์อาจจะป่วยครับ ส่วนทางฝั่งของเชลซีฟอร์มช่วงหลังก็ดีครับ ชนะได้ 4 จาก 5 เกมหลังสุด แต่เกมกับเวสต์แฮมเนี่ยผมดูอยู่ด้วยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆวันนั้นเนี่ยมีโอกาสเสมอได้แพ้ได้ด้วยนะ ความพร้อมในเกมนี้ครับกองหลังมีลุ้นกลับมาเป็นตัวเลือกได้หลายคนเลยรูดิเกอร์คริสเตนเซนลิสเจมพวกนี้มีลุ้นครับพวกที่เจ็บอยู่ก่อนนั้นที่ลงไม่ได้ก็โควาซิตโอดอยเบนชิเวลพวกนี้ลงไม่ได้อยู่ละการจะทับก็ต้องรอดูว่าจะใช้ใครครับเพราะว่าแนวรุกเนี่ยก็มีพูลิซิตตีโมแวนเนอร์พวกนี้รวมไปถึงลูกากูด้วยครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็น่าจะพร้อมลงสนามทั้งหมดอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แหละอยู่ที่ว่าทูเคิลจะจัดใครลงสนามครับวันนี้เชลซีต้องชนะก็ตามแต่ถ้าเสมอเนี่ยก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมากเพราะฉะนั้นวันนี้ลุ้นให้เชลซีชนะดีกว่าครับแมนยูฟอร์มไม่ค่อยดีผมคิดว่าวันนี้เชลซีมีโอกาสชนะได้ค่อนข้างสูงครับวันนี้ชอบแล้วก็เชียร์เชลซี ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับกดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ